ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีท่านจากทางตอนใต้ของอิตาลีค่ะ ในช่วงวันอาทิตย์ที่แคว้นปุญญาคนจะหนาแน่นเลยค่ะ ทั้งคน local เองแล้วก็นักท่องเที่ยวจะออกมาทะเลกัน ช่วงสายๆ คนจะแน่นเอียดเต็มชายหาด ส่วนร้านอาหารช่วงเที่ยงคนก็จะเยอะแบบนี้เลยค่ะ เรามาทานอาหารเที่ยงง่ายๆ เป็นร้าน bistro ที่บาร์ แอบบ่นกับเฟได้ว่าราคาอาหารที่นี่ถูกมาก หมดนี่แค่ เก้า ยูโรเองค่ะ รวมเครื่องดื่มเป็นโค้กสองกระป๋องจ่ายไปแค่ สิบเอ็ด ยูโรเองค่ะ ทานเสร็จแล้วเราก็มาเล็งหาที่ลงเล่นน้ำนะคะ เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์คนแน่นขนาดจนไม่มีที่จะวางเก้าอี้เลย อีกหนึ่งกิจกรรมที่ซัมเมอร์นี้อยากจะทำมากๆก็คือเช่าเรือขับค่ะ หลังจากเช็คราคาในอินเทอร์เน็ตแล้วราคาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน ต้องมานั่งทบทวนอีกทีนึงค่ะว่าจะคุ้มหรือเปล่า ไอเราก็เป็นคนเมารถเมาเรือด้วยสิ แค่นั่งรถยังต้องใช้ยาดมยาหม่องเลยค่ะทุกคน ถนนของแคว้นปุญญาที่อิตาลีนี่ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็แคบ บางที่ Secret Beach เนี่ยก็แทบจะไม่มีที่จอดรถ แต่ว่ามันสะดวกสบายสำหรับคนที่มีเรือมากๆเลยค่ะ อยากจะไปชายหาดไหนก็แค่จอดเรือทิ้งไว้แล้วก็ลงตัวจุ่มลงในน้ำ หิวๆก็จอดเรือค่ะ แวะขึ้นฝั่งทานข้าว ไม่ต้องวิ่งหาที่จอดรถ ไม่ต้องเสียตังค์จ่ายค่าจอดรถเลยค่ะ ไม่ซัมเมอร์นี้ก็ซัมเมอร์หน้าค่ะ ต้องมีโอกาสได้เช่าเรือขับแน่ๆ กลางวันเล่นน้ำ ตกเย็นมาก็ต้องมาหาอะไรดื่มกัน ชั่วโมงคุณภาพของคนอิตาเลียนก็คือชั่วโมง aperitivo ค่ะ มาหาอะไรดื่มเย็นๆกันที่บาร์นี้ที่เลกเช ร้านนี้น้ำเปล่าที่เสิร์ฟเป็น welcome drink เนี่ยเขาใส่แตงกวาแล้วก็เลมอนด้วย เป็น welcome drink น้ำเปล่าที่อร่อยมากๆค่ะ หอมเย็นชื่นใจ ในช่วงเวลา aperitivo เนี่ยไม่ใช่แค่ดื่มเฉพาะพวกแอลกอฮอล์นะคะ ใครอยากจะดื่มเป็น soft drink เป็นกาแฟ เป็นน้ำปั่นก็ได้ค่ะ เพราะว่า aperitivo เนี่ยเป็นเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อย ใครสะดวกสั่งอะไรดื่มเนี่ยตามใจคนดื่มเลยนะคะ จะดื่มเฉยๆก็ได้ หรือว่าจะสั่งอะไรมาลองท้องก็ได้ และนี่คือพริกแห้งทีเด็ดของแคว้นปุญญาค่ะ พริกลูคานี เป็นพริกที่เสียชาติเกิดมาก สีแดงสดสวยแต่รสชาติไม่เผ็ดเลย เขาจะนิยมเอามาตากแห้งแล้วก็ทอดกรอบๆแบบนี้ เป็นอาหารทานเล่นกินแทนมันฝรั่งทอดกรอบเลย เวลาไปที่บาร์ค็อกเทลกันเนี่ยจะชอบสั่งเนโกรนี่ค่ะ เพราะว่าเป็นคลาสสิกค็อกเทลที่รสชาติมันไม่เบื่อง่าย ไม่ค่อยชอบเครื่องดื่มรสชาติหวานๆสักเท่าไหร่ค่ะ ระหว่างที่ดื่มเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยเนี่ยเราก็คุยกันถึงเรื่องดินเนอร์ เย็นนี้จะกินอะไรกันดีเป็นคำถามโลกแตกมากค่ะ ด้วยความที่เป็นวันอาทิตย์นะคะ ร้านอาหารก็ยังเปิดอยู่บ้าง เลยตัดสินใจไปฝากท้องที่ร้านอาหารข้างนอกกัน ร้านอาหารที่แคว้นปุญญาของอิตาลีเปิดค่อนข้างที่จะดึกค่ะ เลยมีเวลากลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกมาทานข้าวกัน ทานข้าวที่แปลว่าทานข้าวจริงๆ เพราะว่าเย็นวันนี้เราจองร้านอาหารญี่ปุ่นไว้ค่ะ ถ้าแถวๆนี้มีร้านอาหารไทยก็อยากจะไปกินอาหารไทยมาก เพราะตั้งแต่กลับมาจากประเทศไทย หก เดือนก่อนเนี่ยยังไม่ได้ทานส้มตำสักวันเลยค่ะ ขับรถ สิบห้า นาทีจากที่บ้านนะคะ มาดินเนอร์กันใกล้ๆบ้าน เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่วิวดีมากๆ เป็นกึ่งค็อกเทลบาร์แล้วก็มีร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารญี่ปุ่น อาหารเอเชียยอดฮิตของคนยุโรปก็ต้องซูชินี่แหละค่ะ ร้านอาหารเอเชียยอดฮิตของคนยุโรป เพราะว่ารสชาติซูชิไม่ซ้ำซ้อนไม่มีเครื่องแกง
No, positive.
Chi lo assaggia?
Perfetto. It's very cold.
Cool, cool. Also the glass. We have to buy the glass first. We start with this one.
Yeah, I will do one. Easy.
Can I go with something else? Or I need to follow the rule, no? Because it's a different.
ถ้าวันไหนทานไม่อิ่มเราต้องมาต่อกันที่ร้านเจลาโต้ค่ะ มองเห็นร้านอาหารที่เราไปทานมาด้วยนะคะ
Ah, they also have corn. You want have corn?
สั่งของหวานล้างปากเป็นเจลาโต้คนละถ้วยเล็กๆค่ะ เป็นของหวานหน้าร้อนที่ขายดีมากๆ สั่งรสชาติเดียวกันมาทานคนละถ้วยแบบลอกกันมา
Sit down, she came after one second.
Latte. And this one is, is a Brazilian. Oh, voila. Super sour. This one, what is it? Sbagliato?
It's not cheesecake.
No, not cheesecake. You are cheesecake? Ah, cheesecake, yes. You like it?
But the one she put panic on who's sending this girl to the order because it's really doing the opposite.
อรุณสวัสดิ์ทุกท่านในเช้าวันใหม่นะคะ เราจะใช้ชีวิตดีๆในวันอาทิตย์ Enjoy กินข้าวนอกบ้าน แต่ว่าจะมาหมดหนทางในวันจันทร์ เพราะว่าร้านอาหารส่วนมากแล้วก็ร้านค้ารวมไปถึงร้านขายปลาจะปิดในวันจันทร์ค่ะ เรากำลังจะเดินไปที่ซูเปอร์ใกล้ๆบ้านกัน มีเมนูในหัวแล้วค่ะ จะไปตามล่าหาวัตถุดิบบางอย่าง
อากาศร้อนมากๆนะคะ สามสิบเจ็ด องศา เหมือนเดินอยู่กลางทะเลทรายทั้งที่เดินอยู่ในเมือง ดีหน่อยนะคะที่แบบมีลมบ้าง เหมือนเมืองนี้ไม่มีคนเลยค่ะ เพราะว่าเขาปิดหน้าต่างอยู่แต่ในบ้านกันนะคะ เราจะได้ยินเฉพาะเสียงเครื่องปรับอากาศทำงานแค่นั้น ส่วนมากนะคะ วันจันทร์คือพวกร้านค้าจะปิด พวกร้านอาหารเหมือนกัน ฉะนั้นแพลนไปกินข้าวข้างนอกบ้านก็คือต้อง ปิดไปเลยค่ะ เราก็เลยต้องมาซูเปอร์นะคะ ส่วนมากเขาจะปิดประมาณสองทุ่มก่อนที่ซูเปอร์จะปิด เราก็เลยต้องมาซื้ออาหารไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่มีข้าวกินเย็นนี้
plan ไว้ว่าจะทำเป็นลาซานญ่านะคะ จะทำซอสรากูต้องมาหาซื้อเนื้อบดก่อน ถ้าเนื้อบดที่เขาแพ็คไว้ไม่มีขายจะต้องเดินไปสั่งที่เคาน์เตอร์ค่ะ
Ciao. No, no, prego.
ปกติแล้วถ้าเป็นเนื้อเนี่ยเราจะทานกันคนละหนึ่งร้อยกรัม สำหรับบ้านเราวันนี้สองคนก็สองร้อยกรัมค่ะ เลือกเนื้อส่วนที่อยากได้เลยนะคะ ส่วนไม่ติดมัน ส่วนติดมัน พนักงานก็จะตัดเนื้อไปชั่งแล้วก็บดเนื้อให้ค่ะ
Sì, perfetto.
Eh,
Grazie.
prego.
ได้เนื้อสำหรับทำซอสรากูแล้วนะคะ ส่วนผักเนี่ยเรามีในตู้เย็น ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อตัวพาสต้าแล้วก็นมสดเพิ่มค่ะ แป้งเป็นอีกหนึ่งคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนับเดือน
กรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
คือไม่รู้ว่าเดือนไหนอยู่ตรงเลขไหนจะต้องมานับมือเองแบบนี้ค่ะ ถ้าใครเป็นแบบนี้เราคือเพื่อนกันค่ะ ส่วนชีสเนี่ยขอซื้อแบบที่ขูดสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะให้ขูดเองกลัวจะเมื่อยมือ แวะผ่านเชลฟ์อาหารเอเชียให้ชื่นใจ มีกะทิขายด้วยค่ะ แค่เห็นคำว่าเอเชียแปะที่บรรจุภัณฑ์ก็ดีใจแล้ว
ซื้อนมในนมสดนะคะ ในราคาหนึ่งยูโรเก้าเก้า สองยูโรนะคะ แต่ว่าซื้อเบียร์แช่เย็นๆเมื่อกี้ มีคนซื้อก่อนหน้านะคะหนึ่งยูโรห้าสิบ ก็เลยเอ๊ะ ทำไมซื้อนมแพงกว่าเบียร์ เอากระเป๋าผ้ามาเองนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกที่นี่มันอ่อนแอมาก แบกยังไม่ถึงบ้านขาดแล้ว เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันนะคะทุกคน
กลับถึงบ้านเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวซอสรากูทิ้งไว้กันก่อนเลยนะคะ เตรียมสามเกลออิตาเลียนค่ะ ใครสะดวกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยมือก็หั่นเลยนะคะ ส่วนแป้งจะใช้เป็นเครื่องบดค่ะ สามเกลออิตาเลียน แครอท เซลเลอรี่ หัวหอม เทลงไปรวมกันในกระทะ ตั้งกระทะใส่ olive oil แล้วก็ผัดให้เกิดกลิ่นฉุนค่ะ พอสามเกลออิตาเลียนเริ่มยวบแล้วก็ใส่เนื้อลงไป ผัดไปเรื่อยๆให้น้ำเนี่ยออกมาจากตัวเนื้อ พอเนื้อเริ่มสุกเริ่มเปลี่ยนสีก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะ ใครมีน้ำเปล่าก็ใส่น้ำเปล่า เพิ่มความหอมของซุปด้วยการใส่ใบโหระพาอิตาเลียน ซื้อเป็นต้นครั้งนู้นลงกระถางทิ้งไว้ ตัดมาใช้ทำอาหารบ่อยมากจนใบนี่โตตามไม่ทันคนกินเลยค่ะ จากนั้นปิดฝานะคะ ตั้งด้วยไฟอ่อนทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ส่วนอีกวัตถุดิบหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเบซาเมลซอส จะทำจากเนยแล้วก็นมสดแล้วก็จะใส่แป้งค่ะ ละลายเนยในหม้อทิ้งไว้ จากนั้นค่อยๆทยอยใส่แป้งแล้วก็คนให้เข้ากัน ตั้งไฟอ่อนค่อยๆตีไปทยอยใส่นมจนเป็นครีมค่ะ พอเตรียมวัตถุดิบครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันนะคะ ชั้นแรกนี่ทาครีมหนืดๆลงไปก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ลาซานญ่านี่ติดถาด จากนั้นแต่ละชั้นของลาซานญ่าของเราก็จะประกอบไปด้วยซอสรากู โรยด้วยชีสตามด้วยครีมเบซาเมลก่อนที่จะแปะด้วยเส้นพาสต้า จากนั้นก็อบทิ้งไว้ค่ะ ชอบกรอบมากๆก็ตั้งนานหน่อย หรือว่าอบจนกระทั่งตัวชีสที่โรยหน้าเนี่ยแห้ง แค่นี้ก็ได้ทานแล้วค่ะ ลาซานญ่าโฮมเมดของเรา ถาดที่ใช้นี่อาจจะใหญ่ไปนิดนึงก็เลยทำให้ชั้นไม่สวย ลาซานญ่าวันนี้เชฟน้องเฟเด้ไม่ได้ทำนะคะ แต่ตักเสิร์ฟประหนึ่งทำเองกับมือ เตรียมยึดเครดิตเรามาก
So fry.
อยู่อิตาลีกับแป้งโดเชวิต้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แป้งด้วยค่ะ